ดีครับผม บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้องเลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียว สองมกราสองห้าหกเก้าเนี่ย งวดที่แล้วก็บ่เข้าดอกพี่น้องงวดที่แล้ว ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ บ่เข้าเลยพี่น้อง บนก็บ่มีมาล่างก็บ่มีมาบ่เข้า เพราะว่าเลขมันออกตัวเก่าตัวเดิมเนาะ เลขมันออกกัน เก้าห้าสองกับห้าสองเนาะ ให้วิ่งหกกับหนึ่งบ่มีจักตัวพี่น้องบ่ไกลเลย แต่ว่าจับคู่บัดหกสองเลขบัดออกห้าสอง เนาะตรงนี้ อันนี้หนึ่งห้าก็มี หกสองก็มีเลขบัดออกตัวเก่าตัวเดิมคือ ห้าสองแหม วันที่หนึ่งธันวาบัดออกกันห้าสองบนวัน วันที่สิบหกก็ยังมาสองหาล่างอีกเลขออกตัวเก่าตัวเดิม งานขี่มาไก่เคียงกับบ่มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้หกสองกับบ่มา คันมาหกสองก็คิดต่ำอยู่เนาะพี่น้อง เสียดาย บ่เข้าแล้วพี่น้องหลุดเลย สายวิ่งสายแล่นก็ผิดหวังแล้วพี่น้องบ่เข้าแก้มือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวท้อ เลขวิ่งเงินล้าน เลขเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เลขเก่า มันเป็นค้อนตีกลองเด้อพี่น้อง เลขเก่า พี่น้องบ่มักมักบ่เก่ากับสี่ มีตัวมักตัวชอบบ่เก้ากับสี่ เน้นเก่าได้บาดนี้ เน้นเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สีส้มสีชมพูมันบ่ขลังบ่ เอาสีแหล่นี่บาดนี้ สีชมพู ถูกใจมักบ่พี่น้องเก้ากับสี่ เดี๋ยวนะพี่น้องนะ มี เก้าสอง เก้าสาม สี่สอง สี่สาม มักบ่พี่น้อง เลขพี่เลขน้อง ส่วนตัวเน้นนี่แหละพี่น้องนี่ เป็นเน้นที่เก้า เก้าสองเก้าสามนี่แหละ ล่างอย่างเดียวกลับตัวน้ำเนื้อได้พี่น้องได้เพิ่นบ่ได้ปักหลักกลับตัวด้วย บ่หลายดอกพี่น้อง บ่หลายคู่หลายหางดอก เด็กสี่คู่หนึ่ง เพราะว่ามันล่างอย่างเดียวขึ้นบนก็ถือว่าผิดนั่นล่ะ ให้เก้ากับสี่เน้นเก้าเก้าสองเก้าสามนี่ แล้วก็สี่สองสี่สาม มักเลขพี่เลขน้องก็คือสี่สองสี่สามนี่แหละพี่น้อง ถ้าหลักสี่นะ หลักเก้าก็คือเก้าสองเก้าสามเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ เลขวิ่งเงินล้าน เอา มักตัวใดชอบตัวใดหาลอตเตอรี่กันพี่น้อง หลังปีใหม่นี่ขอให้มันมันเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม